ในวันนี้พวกเราฝาแฝดหมูเด้งจะมาเนียนเป็น NPC กัน
โอ้โห
เด้ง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 ดึงดังดึงดัง
ว่าหอย
โอ้โห ฉันว่าหมูเด้งเนี่ยต้องไปล้างหน้าหน่อยล้างหน้ามันเฉียว
โอ้โหเออจริง
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยเมือกเลย
ไม่ใช่แค่ล้างหน้านะอาบน้ำด้วย
พูดแล้วก็ลงน้ำเลยดีกว่าจะกบอ่ะ
อืม
เออลงน้ำเลยแก้เมือกลุงดุงเด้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 งดุงช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิ ป
ประหว่างพุงของหมูเด้งกับพุงของฉลามอันไหนเด้งกว่ากัน
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลยห้าร้อยโรสบาท
แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเล่นหลามใน Roblox ด้วยนะครับเฮ้ยพวกนายดูดิในส่วนของร้านค้าเนี่ยมีตัวละครให้เราได้ซื้อเป็นในนี่ด้วยว่ะดูสิเห็นบ้าเป็นตัวฟักทองอ่ะ
โอ
โอ้โห
้
เฮ้ยเป็นช่วงฮาโลวีนน่าซื้อมากเลยแต่ไม่มีเงินนะคะมีอยู่ สามพัน นายมาดูในรอบแรกทุกคนเอ้ยฉันเป็นคนแอบว่ะ
เฮ้ยฉันเป็นนายอำเภอ
เฮ้ยเอามา
โอ้ส่วนจะเป็นคนแอบเหมือนกันน่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นหมูเด้งทุกคนแต่ความแตกต่างเราก็มีนะครับผมฉลามก็จะมีสีฟ้าด้านบนเห็นป่ะ
ไหนดูซิหมูเด้งตัวไหนพีพิรุธมีพิรุธ
เฮ้ยจะแจ้งตำรวจจับหรอ
<laughs>
อืม
อืมสังเกตดีๆนะเอเลี่ยนตัวไหนไม่เด้งอะยิงเลย
ได้เลย
เออ ตัวไหนไม่เด้งนี่คือไม่ใช่หมูเด้งนะทุกคนครับ เย่ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆระหว่างนี้ไม่มีอะไรทำเลยว่ะ
โอ้แย่ละ quest เสร็จสองที่แล้ว
ทำไมทำกันเร็วเหลือเกินน่ะ
อืมในห้องมีอะไรหรือเปล่านะ
เออมีอะไรหรือเปล่านะ
นั่นอยู่ห้องไหนอะเอเลี่ยน
เออนายอยู่ที่ไหนนายอยู่ที่ไหน
ฉันอยู่โรงอาหารนะตอนเนี้ย
จริงอ๋อเฮ้ยอย่าเดินมาทางฉันอย่าเดินมาทางฉัน
ฉันยังไม่เห็นใครเลยเนี่ย
เอาไม่เนียนเหรอ
เออไม่เนียนนะเอ้ยอีกแล้วเหรอนี่ปะเนี่ยโอ้ยไม่ใช
โอ้แล้วดูยิง
่
innocent โอ้ไอคนชั่ว
no ไม่ใช่หมูเด้งตัวจริงเหรอเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย
innocent เดี๋ยวดูดิ
โอ้ยทำไมเดินเนียนกันจังเลย
เออ เฮ้ยเจ้ากบพวกเรานี่มันเด้งดีจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยรัว
เออไอ้ โอ้ยตัวชัดปลิวไปอยู่ตรงนู้นฉันเห็นตัวชัดปลิว
ๆเออเหลือหัวใจเดียวแล้ว
ยิงให้โดนนะเว้ยเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
เอ้ยมีคนเนียนตรงนู้นอีกแล้วว่ะจับใครยังไม่ได้เลยสักคนเลยเนี่ย
เออ ฉลามในในอยู่ไหนวะฉลาม
เอ้ย
อาจารย์กบนายถูกกระสุนและไม่เด้งคืนเหรอ
เออว่ะปกติตัวก็เด้งนะว่าทำไมโดนยิงคือมันเข้าไปในตัวเลยวะเนี่ยเออเหลือกี่คนน่ะเอ้ยเหลือสามคนเลยหรอ
ใช่เหลือสามคนแล้วอ่ะ
อุ้ยงานยากเว้ยนี่ฉลามวะเนี่ย
เฮ้ยจบแล้วอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ว้าวอ่ะเด้งโชว์เด้งโชว์เด้งตูดเด้งตูด
เฮ้ ย
นี่แหละ
เฮ้ยเราพิเศษว่ะมา
โอ้ยมาไวอะเนี่ยรอบเนี้ย
หมูเด้งทั้งแมปไปเลยหมูเด้งทั้งแมปไปเลย
เฮ้ยนี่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 โอ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือน้กัน
เฮ้ยขอหมูเด้งเลยหมูเด้ง
ขอหมูเด้งทั้งแมปนะคุณผู้ชมเอ้ยจะไปไหนอำเภอ
เฮ้ยจะเป็น
อ้าว
โอ้โหเป็นตัวธรรมดาปะโถเอ้
โอ้โห นึกว่าจะเป็นหมู
ย
เฮ้ย
เด้งทั้งแมปอ่ะ
เสียดายว่ะทุกคนถ้าเกิดเป็นหมูเด้งทั้งแมปนี่น่าจะดีน่าดูอ่ะได้เป็นนายอำเภอคนนี้เห็นคนลงบันไดมาใช่ไหมใช่ไหมหืมตอบมาทีอ่าเราจะยิงเอ้ยเพื่อนยิงตัวมั่วไป ไอ้ยฉันยิงถูกเฉยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย sense มาแรงว่ะ
ยิงโดนได้ไงอ่ะ
<laughs>
เอาล่ะยิงถูกหนึ่งตัวถือว่าเป็นโบนัสอันนี้คือใครอ่ะไม่น่าใช่เอ้ยมี quest ตัวโอ้ยทำไม quest เร็วจังเลย
หาให้ได้นะจะโกบมันยากมากเลยอะรอบเนี้ย
โอ้ย
อาจารย์ยิง innocent ไปแล้วจะเกิด
<laughs>
เอ๊ะตรงนี้เสร็จใช่ไหมลองสอยเลยแน
เฮ้ย
่ วู้ฮู้
แป๊บเดียวเหลือสองคนแล้วเออ
เฮ้ยบนนั้นมันนะบนนั้นมันนะวิ่งเลยวิ่งเลย
อืม
นี่ไงนี่ไอ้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 เห็นคนวิ่งเร็วเห็นคนวิ่งเร็วเฮ้ย
นายไล่ใคร นายไล่ใคร
ครูดาวครูดาวครูดาววิ่งครูดาววิ่งเฉยเลยอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ้าว
ยิง innocent ไม่ใช่ว่ามั่นใจมากเหรอจะเกิด
ไม่คือเดินมาแล้วมันรับตาฉันไม่เห็นว่าคนไหนอ่ะเฮ้ย
เออ
อืม เฮ้ยถึงเหลือสองคนพวกเราก็ชนะได
เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่คนนี้ตรงนี้
้
ฮัลโหล
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้าโอ้ อันนี้อ้า
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยบอกเลยว่าเอเลี่ยนเหมือนไม่จริงจังอะฉลามนะด่าเลย
เฮ้ยได้ทำอะไรเนี่ยเอเลี่ยนเหลือฉันคนเดียวต้องทำ quest แล้วนะ
ใช้วิ่งหนีเจ้าโกบไปเมื่อกี้
ไม่ไม่คือเมื่อกี้ฉันยังไม่เห็นเอเลี่ยนเลยแต่เอเลี่ยนวิ่งให้ฉันรู้ตัวเว้ย
โอ้
เออด่าเลยฉลามด่าเลยหมูเด้งเอเลี่ยนอ่ะ
พวกกระจอกอ่ะ
อ้าว
อาจารย์
ฮัลโหลก่อน
เฮ้ยคนเนียนนี่คือชนะมาสองรอบแล้วนะ
เฮ้ยฉันรอดคนเดียวเลยฉันโคตรโหดเลยเว้ย
เฮ้ยเหลือแต่หมูเด้งหลามอีกแล้ว
เออว่ะเทพว่ะทุกคนโอเคเป็นเหรียญเงินฉลามได้เป็นอำเภอไหม
อ่าฉันเป็นนายอำเภอว่ะ
โอ้โหคนละตาเลยอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยโอ้จบไวจังเลยอ่ะ
อ้าวถูกด้วยเนี่ย
แล้วรู้ได้ไง
เฮ้ยได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเจ้าสายเดินกระตุกกระตุกกระตุกเลยนะ
ก็เพราะว่านายชอบเดินกระตุกฉันก็เลยสงสัยว่าคนที่มาเดินกระตุกต่อหน้าเนี่ยน่าจะเป็นนายหรือเปล่า
โอ้โหยเป็นคนคิดในแง่ลบ อะไรในเดินตามตัวนี้คิดว่าเป็นเอ้ย innocent ว่ะ innocent ว่ะ
เอ้ยโอ้โหไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเอเลี่ยนฉลามระแวงนายว่ะ
ไอ้พวกขาหมูอยู่ที่ไหน
เฮ้ย
เอเลี่ยนนะต้องปกป้องให้ดีนะเว้ยหมูเด้งเราจะไม่ถูกทำเป็นขาหมูนะโอเคไหม
โอเคได้เลยฉันจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดอ่ะ
เอามาเอ้ยเอ้ยยิงอะไรอ่ะฉลาม
เออหญิงมั่วเนี่ย
ยิงขู่ยิงขู่
เฮ้ย
เหลือเอเลี่ยนคนเดียวแล้วตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
จบแล้วเรียกชีวิตพวกเรา เฮ้ยมี quest เสร็จได้เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอยู่ใกล้ด้วยนะคิดดี
เฮ้ย innocent มา innocent มันเลือดเหลือหนึ่งว่ะ
ไม่ใช่คนนี้เหรอเนี่ย
วู้ฮู้เอเลี่ยนต้องชนะให้ฉันต้องชนะให้ฉัน
ๆยังไงสิ ยังไงสิ
ไม่รีบรอได้
รอได้จะเกิด
ว้าว
เอ อเอ้ยอย่างนี้ทั้งวันยังไหวอะเพื่อขาหมู
ว้าวเพื่อนจะยิงหัวนายเหรอ
ยิงคืนเลยสู้ปะล่ะ
มันกดดันมากนะเหลือคนเดียวแล้วต้องทำ quest เนี่ย
ใช่อะแล้วคนหานี่แบบว่าสองคนเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่อย่าลืมคนหาคือฉลามนี่เอ้ย
<laughs> โอ้เขารู้ได้ยังไงเนี่ย
ฉันจะไม่เดินกระตุกต่อหน้าฉลามแล้วต่อไป
<laughs> เนี่ยเจ้ากบนายชอบเล่นแผนเดิมอะแผนกระตุกอะ
เออฉันจะไม่ทำแล้วต่อไปเนี่ยมาดูรอบนี้ขอเป็นเหรียญเงินอ่าดีมากฉลามมาเป็นไร
เออ เฮ้ย
เหรียญเงินเหมือนกัน
ฉันก็เป็นเหรียญเงินเหมือนกัน
เฮ้ยเราได้แอบสามคนเฮ้ยดีดีดี
เอ้ ย
เฮ้ย
หมูเด้งเราต้องทำเพื่อชัยชนะนะเว้ย
ได้เลย
โอเค
นานๆทีเราจะได้แอบมาสามคนเลยเนี่ย
ไอ้เจ้ากบอันนี้นายปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ที่ฉันเดินหน้านายเนี่ยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเราเดินสวนไปแล้วอ่ะ
งูเลื้อยงูเลื้อย <laughs> งูเลื้อย
เอ้ยเอ้ยต้องวิ่งโชว์ไหมวิ่งโชว์ไหม
อ่ะลองวิ่งโชว์ดิอ่ะ
เออ
เราจะได้ทำ quest เร็วๆไงจะได้ทำ quest เร็วๆเอ้ยอยู่นี่หมดเหรอ
อยู่ด้วยกันเลย
หมาเราต้องเป็นหมูเด้งที่มีคุณภาพ
ดึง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 
กังฟูแพนด้าเออเฮ้ยเขาวิ่ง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 
ต้องแยกไปทำ quest ก่อนอ่ะ
รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
กลัวกลัว เฮ้ย quest ฉันทำเสร็จแล้วอันนั้น
เฮ้ยเด้งหลามไปเร็วเข้าเฮ้ยส่วนเขา
เฮ้ยกระตุกดิกระตุกกระตุกกระตุก
ก็สงสัยเจ้าเบคอนอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนเดินกระตุกว่ะ
แน่ๆ
อืมเดินกระตุกเพราะความเนียนเราเป็น เอ็น พี ซี เราไม่ใช่ตัวจริง
เฮ้ยฉันเลย quest มาแล้วอ่ะอีกสิบเจ็ดวิฉันจะตัวแดง
เฮ้ยรีบทำรีบทำอย่าลืมนะอย่าเดินจนเพลิน อ่าฉันจะทำ quest ตรงนี้บางทีการที่เราทำ quest นี่เราก็เนียนได้เหมือนกันนะเอาจริง
ใช่แล้ว
ใช่ แบบทำ quest ไม่เสร็จไงเจ้ากบ
เออไอ้เราเดินเข้าท่อนี่ เอ็น พี ซี เขาทำกันไหมวะ
ฉันว่าไม่น่ามีนะจะกบอ่ะ
จริงเหรอ
ได้อะ
เฮ้ยงั้นฉันแอบในท่อก่อน มีคนรู้ไหม เฮ้ยทำไมมีคนมา
เฮ้ย ไปโดนป่ะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ต้องมีชีวิตรอดนะเว้ย
เฮ้ย โอ๊ยแต่เขายิงผิดเขายิงผิด
เฮ้ยโอ้ยเอาล่ะเหลือคนเดียวแล้วนายอำเภอเอ้
เฮ้
ย
อะไรอ่ะอ่อนเกินไปเขายิงแบบคนจนตัวเองตายอ่ะ
ย
แหมสับสนใช่ไหมล่ะหมูเด้งพวกเราอ่
เฮ้ย
เอ
ะ
อ
นี่พวกเราเนียนเกินไปจนเขายอมแพ้เลยเออ
ใช่
เออนั่นดิ
ด้วยความตัวเนียนและเมือกของเรา
ยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์
แอบหรือหา
เหรียญเงิน
เฮ้ย
เหรียญเงินเหมือนกัน
เฮ้ยเราไปอีกรอบนึงด้วยกันสามคน
ว้า
ว้าว
วู้
ว
โอ้ยเดี๋ยวมาถึงอะไรโดนบันดาลใจให้ยิงคนแรกเลยอะ
อ้าว เฮ้ย นั่นดิยิงมั่วด้วยนะประเด็นน่ะ
เออเฮ้ยหมูเด้งโคตรเยอะ
<laughs>
อุ้ยหมูเด้งเต็มแมป น่า innocent อีกแล้วว่ะ
เออยิงมั่วอีกแล้ว
อุ้ยหมูเด้งบอกชอบเลยอ่ะ
เอออย่าฆ่าคนบริสุทธิ์นะเว้ย
เออมาฆ่าเด้งๆนี่
พวกนายอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
กำลังตีเสาอยู่
เฮ้ยเจ้ากบนายตีกังหันลมป่ะ
เออใช่กังหันลมเนี่ยแหละ
โอ้ quest ฉันตีด้วยเลย
นี่วิ่งเลยวิ่งเลยไม่สนใจใครจะได้ห่าง quest แล้วคนเอ้ยเหมือนเขาตรงดิ่งไปทางกังหันเลยว่า
เฮ้ยโอ้โหยิงมั่วอีกแล้ว
อะไรไม่มีเซนไม่มีเซน
เฮ้ยช่วยยิงหมูเด้งให้โดนสักทีเถอะ
เอออยากจะโดนกระสุนเข้าที่อกอ่ะ
เออจะได้ได้กระสุนกลับเนี่ย
เออ เฮ้ยเอาตรงๆนะตั้งแต่ที่ฉันเป็นคนซ่อนเนี่ยยังไม่ถูกเจอเลยในคลิปเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย ว้าว
โอ้ยังเก่ง
เดินกระตุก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 แล้วก็เดินต่อ ไอ้ยิงถูกหนึ่งคน
เฮ้ย เอาแล้วเก็บเป็นหนึ่งแล้ว
ว้า
อ้าวจบเลยโอ้โ
ย
โอ้โห
ห
โอ้โหชิวผมชิว
เออ
เด้ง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 
เด้งเลย
เด้งเด้ง
เด้งโชว์เด้งโชว์
อืมเด้ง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 เลยโอ้มีความสุขว่ะทุกคนครับคือเราไปเหรียญเงินแล้วไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่เลยอะ
เวลาซูมหน้าหมูเด้งเนี่ยหน้าเหมือนปลาดุกเลยอะ
ไหนดูดิเฮ้ยเออเหมือนปลาดุกจริง
เอ้ยรอบพิเศษเลย
ไหนมาดูซิว่าเราจะได้อะไรนะทุกคน
โอ
เฮ้ย้สิบชีวิตอ่ะ
หนึ่งในอำเภอเอ้ยฉลามชอบเป็นนะเนี่ย
คงไม่ใช่ฉันใช่ไหม
เออ
ในที่เราเล่นแต่ละคลิปมาฉลามชอบเป็นในตัวนี้ทุกคน
โอ้โหฉันได้เป็นคนซ่อนแฮะ
เออฉันก็เป็นเหรียญเงิน
คุณสิบแปด years เป็นเขามีสิบชีวิตเลยนะเราต้องระมัดระวังให้ดีนะเฮ้ยวันนี้ดีว่ะได้แอบเยอะว่ะ
ว่ารู้สึกร้อนจังเลยลงน้ำดีกว่า
โอ้โห
อ่ะแล้วเขาไม่เดินเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเขาท้อเหรอ
อ้าว
ไงเขายืนนิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเออเห็นยืนนิ่งตรงนั้น
ทนไม่ไหวแล้วขอไปเด้งโชว์ต่อหน้าเขาแป๊บนึง
เออ
เด้งโชว์เลยเออ
เฮ้ยท้าทายท้าทายไม่เล่นก็
แล้วเด้งจริง เด้งด้วย
เด้งโชว์เด้งโชว์
ไม่เล่น
เด้งด้วยกัน
ไม่เล่นก็ไม่เล่นไม่ใช่เขาหลอกเรานะมายิงตรงนี้ทีเดียวนะ
นะ เออนั่นเอง
เขามีสิบนัดเลยนะเว้ย
เอ้ยจะไปรีบทำ quest แล้วนะแบบว่าให้รีบจบไปเลยไม่อยากเล่นกับเขาแล้วงอนแล้วอ่ะ
เกมไม่สนุกว่ะทุกคนอุตส่าห์ได้แอบเฮ้ย
เออ
เฮ้ยจะได้เป็นคนหาว่ะ
เอาว่ะ เฮ้ยถ้าเจอว่าเจอตัวกระตุกนี่ไม่ใช่ฉันนะเว้ยอย่าสงสัยนะ
โอ้โหยิงผิด้แน่คนที่ยืนตัวนิ่งอ่ะจู่ๆเขาก็เดินอ่ะเมื่อกี้ฉันเลยนึกว่าใช่อ่ะ
โอ <laughs> เอาว่ะเอ้ย
เฮ้ย
มีละคนหนึ่ง
เอเลี่ยนเป็นไงสบายดีบอ
ฉันยังสบายดีอยู่อ่ะมาล่องเรือดีกว่า
เฮ้ยเอาว่ะล่องเรือเหรอ
ใช่ล่องเรือดีกว่า
ไหนลองโชว์หน่อยดิ <laughs> รอดูอยู่รอดูหมูเด้งเดินทางอยู่
อืมเป็นหมูเด้งก็ต้องลงน้ำ
แล้วมัน
เฮ้ย
ฉันเห็นคนล่องเรืออยู่ตั้งนานแล้ว
โอ้ แล้วจุดทำ quest ของฉันน่ะมันก็เป็นจุดที่พวกฉลามมองได้ง่ายๆเลยอ่ะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เปิดแล้วมองโคตรง่าย
เฮ้ย สิบแปดวัยเขาเดินจริงๆอ่ะพวกนายดูดิ
ว่าแล้วทำไมที่ตอนเป็นคนหาไม่เดินน่ะเอเลี่ยนนายต้องเป็นความหวังของฉัน
ฉันจะเป็นความหวังให้นายได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไอจุด quest ไปอยู่ตรงเรือไอ้
เออ
เฮ้ย
แปดวาย
ฉันเล่นน้ำอยู่อ่ะฉลามอ่ะ
เจ้าดีแล้วกัน อ่า
ไอ้
อ้าวเหลือ quest เดียวแล้วด้วย
ไม่ใช่เจ้ากระตุกนั่นเลย
เขาไม่เล่นกันแล้วมุกกระตุกกับฉลาม
เออมันเก่าไปแล้ว
<laughs> เด็กกระตุกเต็มเลย เอ บี ซี
ยิงเข้าเร็วไอ้ข้างหลังที่กำลังไขปืนอยู่น่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เอาไอ้เสร็จต่อหน้าเลย
เอ้ย
โอ้ยฉันทายถูกด้วยเมื่อกี้กำลังไขปืนอยู่เลย
เด้งๆเลยเด้งๆ
เก่งมากเลยเรียนเป็นหน้าเป็นตาให้กับเราไปเลยแล้วกันนะพวกนายเนาะพอนี้พอแล้วมีความสุขแล้ว
เออได้แอบเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะทุกคนไปแล้วนะครับผมไปแล้วไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เด้งเลยเนี่ย